เด็กดี วี เอส เด็กไม่ดี เอ๊ะ เธอดูไม่น่าคบด้วยเลยอะ นี่ โหยเป็นเพราะเธอทำให้ฉันไม่มีเพื่อน เฮ้ย ฉันผิดตรงไหนเนี่ย ถึงแม้ฉันจะเป็นเด็กไม่ดีก็เหอะ เชอะ เฮ้ นี่มาว่ายน้ำกันเถอะ พร้อมกระโดดไหม อืม ได้เลยสามสองตุ้ม ตุ้ม <laughs> สนุกมากเลยล่ะ มานั่งด้วยกันไหม เอาสิ ฉันแบ่งให้นายด้วยนะ อ่ะ นั่งด้วยกันเลย นั่งไม่ได้อ่ะ ฉันนั่งตรงนี้แล้วกันนะ จ้า ปิ้วปิ้ว <laughs> นี่รู้เปล่า ว่าฉันน่ะเอาไอติมมาด้วยล่ะนะ ฮึด ไอติมงั้นเหรอ ฮึด ว้าว น่ากินชะมัดเลย นี่ฉันแบ่งให้นายเอา อันรสวานิลาไป ขอบใจมากเลยนะรสวานิลารสโปรดฉันเลยล่ะ <laughs> อ้ำอร่อยมากเลย อุ้ยฉันขอดื่มได้ไหมอ่ะ ได้ ฉันไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่น่ะ thank you นะ จ้า นี่นายมาว่ายน้ำกันเถอะ โอเค นี่นายลงก่อนเลย เออฉันฉันกลัวน้ำเธอไปด้วยกันได้ไหมอ่ะ ไม่ถ้านายไม่ไปนะ ตุ้ม ว้าย ฮ่า สมน้ำหน้า ตกน้ำเลย ฉันไม่สนใจ ฉันไม่ช่วยหรอกนะ ฉันว่ายน้ำไม่เก่งช่วยด้วย เฮ้ยหยบ ไอเด็กน้อยขึ้นมา นี่ ไอ้หนู อะไรคะ ไปผลักเพื่อนตกน้ำทำไม ถ้าเกิดว่าเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำตุยขึ้นมาทำไง ขอโทษค่ะ โอ้ย ไม่ได้เลือก เออ <laughs> เมื่อกี้ฉันเห็นเธอร้องไห้ด้วยตลกตลก <laughs> อืม <laughs> นี่นายมาตามฉันแล้ว ฉันมีสับปะรดด้วย ว้าวของโปรดฉันเลยล่ะ ฉันขอได้ไหมฉันอยากกินอ่ะ ไม่ได้นี่มันของฉัน ของฉันหมดเลย เออฉันขอน้ำขวดหนึ่งนะ ไม่ได้ของฉันหมดเลย เธออย่าคิดที่จะเอาไปเลยนะ ฮึมใจร้ายไม่มีน้ำใจแบ่งปันเพื่อนเลยเลย ฮึมอย่างนี้กลับบ้านไปหาแม่ดีกว่า <laughs> นี่ เดี๋ยวแม่น่ะจะมาซื้อกับข้าว เอ๊ะสวัสดีครับมีอะไรบริการไหมครับ เอ่อดิฉันจะหยิบสปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวผมหยิบให้นะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยแม่ค่ะว่าไงจ๊ะลูก หนูอยากกินขนมมันเนี้ยนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้ ได้ไหมนะคะ นะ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  โหลูก ขนมเหรอราคาก็แพง แถมกินไม่มีประโยชน์อีก ไม่เอาได้ไหมลูก ก็ได้ค่ะ ไม่เอาก็ได้ ไปหาอย่างอื่นกันเถอะ แม่ค่ะว่าไงจ๊ะลูก หนูอยากกดกาชาปองค่ะ อุ้ยกาชาปองละห้าสิบเลยนะ ค่ะอยากกดนะคะนะนะนะ อืมไม่เอาดีกว่าทำไมอ่ะ โอ้ลูกแพงจะตายถ้าได้ตัวไม่ดีขึ้นมาทำไง อืมนั่นสิ แม่อยากซื้อโดนัท เย้โดนัทโดนัทโดนัท กลับบ้านกันเถอะลูก วันนี้แม่จะไปซื้อกับข้าว เอ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ จะมาซื้ออะไรไหมครับ ดิฉันจะหยิบสปาเกตตี้นะคะ นี่ครับ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยแม่ หนูว่าอยากได้เนี่ยแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยซื้อหน่อยนะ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 เอาเอาจะซื้อจะเอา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  นี่ลูก หนูจะเอาหนูจะเอา แม่หนูจะเอาหนูจะเอา ไม่เอาลูก แพงก็แพงเจ็ดสิบกว่าบาทแน่แถมถุงน้อยแล้วก็ไม่มีประโยชน์อีกด้วยจะเอาไปทำไมลูก แม่ก็กำลังจะรักษาหุ่นอยู่เนี่ย แม่อ้วนมากเลย ลูก ลูกไม่ควรกิน เก็บไว้เก็บไปที่เดิมเลย หนูอยากกินนะหนูอยากกินหนูอยากกิน นี่ลูกอายคนอื่นเขา โอ้ยเอาเก็บไปเก็บเลย อืมเอ่อกลับบ้านกันเถอะไม่ไม่ไม่ โอ้ยแม่จะไปซื้อของ ซื้ออะไร หนูอยากได้ อยากได้ อยากได้ โอ้ยลูก อุ้ยแม่หนูอยากกดกาชาปองนะกดอยากกดอยากกดอยากกด นี่ แม่ครับ น้องคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ น่าสิลูก อยู่ไกลๆเขาน่าจะดีกว่านะ อะไรเนี่ย โอ้ย ไปดีกว่า อุ้ยขอโทษจริงๆนะคะ โอ้ยนี่ลูก ลูกไปทำอะไรเนี่ย ซื้อของรีบๆกลับ อืมอายคนเหมือนจะมัดเลย ไปจ่ายตังค์กันเถอะ โอ้ย